สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ เจอกันห้องเรียนครูหวันนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยฝน วันนี้คุณครูมีพยัญชนะ ให้เด็กๆมาดูด้วยนะคะ พยัญชนะตัวแรกคือตัวฝอ ในชั้นอนุบาลนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านเฉพาะพยัญชนะตัวแรก ส่วนพยัญชนะตัวหลัง เรายังไม่อ่านก่อนนะลูก ให้ขึ้นปหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยอ่าน อ่า เด็กๆว่าตามคุณครูค่ะ ฝอ ฝน อ่า เอาใหม่ค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ ฝอ แล้วก็ ฝน อ่า ฝนอยู่นี่ค่ะลูก ฝอ ฝน ที่เด็กๆเคยเรียนมาคือ ฝอ ฝา แต่วันนี้คุณครูไม่มีภาพฝามาให้เด็กๆ เด็กๆห้ามอ่านฝอฝานะคะ วันนี้เราจะอ่านฝอ ฝน อ่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูชี้ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะอ่านพร้อมกันอีกทีนะคะ ฝอ ฝน โอเคค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนในฤดูฝน อุ๊ย มีตัวหนังสือเยอะเลย แต่เด็กๆคะ คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ อนุบาลเนี่ยเราเรียนเราอ่านเฉพาะพยัญชนะตัวแรก ตัวแรกก็คือตัวอยู่หน้าสุดเลย เด็กๆคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ ตัวกอ เด็กๆคะ ที่เด็กๆเคยเรียนมาแล้ว มีกออะไรบ้างคะ ไอ้ยังจำได้ไหมเอ่ย มีกอไก่ มีกออะไรอีกคะ มีกออะไรอีกคะ มีกอ กบ อุ๊ย กบวิ่งใหญ่เลย มีกออะไรอีกคะ มีกอ กระต่าย เด็กๆเก่งมากค่ะ ที่เราเคยเรียนมาแล้ว มีกอไก่ มีกอ กบ แล้วก็มีกอกระต่าย เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูจะมีพี่จาก YouTube นะคะลูก จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับการทำท่าทางประกอบคำคล้องจอง ฝนตกพรำๆ เด็กๆคะ เราไปชมพี่กันเลยนะคะ นี่พี่คนนี้ตบมือให้พี่หน่อยค่ะ โอเค ไปชมกันเลยค่ะ
เด็กนำมือทั้งสองข้างนะคะ ยกขึ้นมาแล้วก็
ท่าทาง
ตั้งฉากแล้วก็งอมือเข้ามานะคะ
ตามพี่เลยนะคะ
ฝนตกพรำพรำต่อไปนะคะ แม่ดำกางร่ม เด็กๆนำมือซ้ายของเด็กๆนะคะ ตั้งฉากไว้ แล้วก็นำมือขวาของเด็กๆเนี่ยไปไว้ใต้ศอกอย่างนี้นะคะ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม เด็กๆหันไปทางไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็งอตัวแล้วก็แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง เด็กๆโยกตัวไปทางซ้ายและขวานะคะ อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก เด็กๆนำมือซ้ายของเด็กๆนะคะ แล้วก็นำมือขวาของเด็กๆมาไว้ตรงหน้าผากนะคะ ประเดี๋ยวแดดออก ไปบอกพ่อแดง เด็กๆนำมือทั้งสองข้างทำท่าเหมือนดอกไม้บานนะคะ แล้วก็ไปทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะคะ ไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง ให้เด็กๆนำมือทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วก็ทำท่าเหมือนบายบายนะคะ ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที หุบร่มให้ทีเด็กๆก็ทำเหมือนตอนแรกนะคะ ก็คือนำมือซ้ายขึ้นมาตั้งฉาก แล้วก็นำมือขวามาไว้ใต้ศอกอย่างนี้นะคะ หุบร่มให้ที เดี๋ยวต่อไปเด็กๆมาทำท่าไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ฝนตกพรำพรำแม่ดำกลางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก ไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที เด็กๆทำได้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองค่ะ
อ่า
เด็ก
เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้ เด็กๆย้อนคลิปกลับไปดูอีกรอบนะคะลูก พี่เก่งมากเลย แล้วถ้าเด็กๆคนไหนทำได้นะคะ เด็กๆส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะลูก อ่า เด็กๆตบมือให้พี่อีกครั้งค่ะ อ่า พี่ เด็กๆคะ เมื่อกี้เด็กๆได้ทำท่าทางประกอบเพลง ประกอบคำคล้องจองฝนตกไปแล้วนะคะ นี่ฝนตกใหญ่เลย อ่า แล้วคลิปนี้นะคะลูก เราจะมาเรียนเรื่องอุปกรณ์ อุ๊ย มีเยอะเลย คุณครูบอกแล้วว่าอนุบาลเนี่ยเราจะไม่อ่านพยัญชนะตัวอื่นๆนะลูก เราจะอ่านเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า อ่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ อ๋อ อุปกรณ์ อ๋อ อุปกรณ์ ค่ะ อุปกรณ์กันฝน เด็กๆคะ จากคำคล้องจองเมื่อกี้ อุปกรณ์การ อุปกรณ์การ การกันฝนเนี่ย มีอะไรคะเด็กๆ อ่า มีร่ม ที่พี่เขาสอนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แต่นอกจากร่มแล้วนะลูก ยังมีอุปกรณ์อื่นอีกค่ะ เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆคะ อุปกรณ์อันแรกในการกันฝนก็คือ เสื้อกันฝน ต่อไปคือ ร่ม ใช่ไหมคะ ต่อไปคือ รองเท้าบูท เอ๊ะ เด็กๆคะ เสื้อกันฝนเนี่ยเขียนอย่างไรคะ โอเค เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ นี่ไงคะ เสื้อกันฝน เราจะไม่อ่านพยัญชนะตัวหลังๆ เราอ่านเฉพาะพยัญชนะตัวแรก สอ เสื้อกันฝน ต่อไปร่ม เขียนอย่างไรนะ โอเคค่ะเด็กๆ รอ ร่ม ต่อไป รองเท้าบูท อ่า มีเยอะเลย แต่เราจะไม่อ่านตัวหลัง เราจะอ่านเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า อ่านว่า รอ รองเท้าบูท อ่า เด็กๆคะ อ่า มีเสื้อกันฝน มีร่ม มีรองเท้าบูท เด็กๆว่าเสื้อกันฝนเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ โอเค อยู่ลำดับที่หนึ่ง นี่คือหนึ่งเลขไทยนะลูก เหมือนหอยเลยใช่ไหมคะ ต่อไปร่มอยู่ลำดับที่สอง นี่เลขสองไทยนะคะ รองเท้าบูทอยู่ลำดับที่สาม โอเค วันนี้เราเรียนอุปกรณ์กันฝนก็คือมี สอ เสื้อกันฝน มี รอ ร่ม มี รอ รองเท้าบูท โอเคค่ะ เด็กๆเก่งมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันคลิปต่อไปเลย เด็กๆคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอน อ่า จะสอนเด็กๆวาด วาดฝนตกค่ะ วันนี้เราจะวาดฝนตกนะคะ คุณครูไปโหลดคลิปจากพี่ๆจาก YouTube มาสอนเด็กๆวาดฝนตก เด็กๆวาดอยากวาดหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากวาดแล้วนะคะ เราไปดูคลิปกันก่อนนะคะ แล้วเมื่อดูเสร็จเด็กๆค่อยวาดนะคะลูก ไปกันเลยค่ะ อ่าตอนนี้วาดเม็ดฝนนะคะลูก เมื่อกี้วาดก้อนเมฆ ตอนนี้พี่วาดเม็ดฝน วาดวงเล็กๆ วงรีๆนะคะลูก อ่า เก่งมากค่ะ เก่งมากเลย มีเม็ดฝนหลายเม็ดด้วย อ่า ต่อไปเป็นขั้นตอนการระบายสีนะคะ ขั้นตอนการระบายสีเนี่ย เด็กๆเก่งแล้ว เด็กๆไม่ต้องดูการระบายสีนะคะลูก เด็กๆคิดเองเลยค่ะว่าฝนตกเนี่ยจะให้ก้อนเมฆของลูกเนี่ยสีอะไรนะคะ แล้วเม็ดฝนสีอะไร เมื่อเด็กๆดูคลิปเสร็จแล้วนะคะลูก ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้ เด็กๆย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเด็กๆดูจนทำได้ละ เด็กๆก็วาดนะคะ วาดก้อนเมฆ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆวาดภาพฝนตก เด็กๆวาดก้อนเมฆกี่ก้อนก็ได้ วาดฝนตกกี่เม็ดก็ได้นะคะ เด็กๆวาดลงในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วเด็กๆเขียนนะลูก เขียนข้างบนที่เป็นเส้นบรรทัดให้ลูกๆเขียนคำว่าฝนนะคะ เด็กๆ โอเคค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งมากนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะนำหน้าการบ้านมาให้เด็กๆดูนะคะลูก โอเค ไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ คลิปการบ้านมาแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ เมื่อกี้เราเรียนวาดก้อนเมฆกันแล้วใช่ไหมลูก อ่า ฝนก็เรียนวาดแล้ว เด็กๆ คุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้แน่เลย หนูนะคะลูก ให้หนูวาดก้อนเมฆที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะลูก หนูจะวาดกี่กรอบก็ได้ กี่ก้อนเมฆก็ได้ วาดก้อนเมฆกี่ก้อนก็ได้ แล้วตรงนี้ให้เด็กๆวาดฝนตกใช่ไหมคะ ฝนตก โอ้ ฝนตกเยอะเลย ใครจะเพิ่มฟ้าร้องฟ้าผ่าก็ไม่ว่ากันนะลูก แล้วพอฝนตกปั๊บเนี่ย ฝนก็มาอยู่ที่ อ่าฝนมาตกที่พื้นใช่ไหมคะ ที่พื้นเด็กๆก็อาจจะวาดต้นหญ้า วาดต้นหญ้า เพราะว่าหญ้าเนี่ยชอบฝนตกใช่ไหมคะ แล้วอ่ะเด็กๆอาจจะวาดกบแน่กบมาเล่นน้ำฝนด้วยก็ได้ กบเนี่ยนะคะ เด็กๆเขาจะชอบ เขาจะชอบเล่นน้ำฝน เด็กๆวาดกบมาเล่นน้ำฝนตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะลูกอ่าคุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะวาดได้แน่เลย คุณครูเชื่อไม่สวยคุณครูไม่ว่า แล้วข้างบนนี้เด็กๆว่าเราจะเขียนอะไรดีคะ อ่า ข้างบนนี้เราจะเขียนคำว่าฝน ฝนเนี่ยมีตัวฝอ เราเวลาเราอ่านเราอ่านตัวเดียวใช่ไหมลูก ก็คือฝอ ฝน ยังจำได้ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราเขียนเราเขียนสองตัวลูก ตัวฝอกับตัวนอ ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้เด็กๆย้อนไปกลับไปดูคลิป ที่ผ่านมานะคะว่าฝนนี่เขียนอย่างไรนะคะ หรือให้คุณพ่อคุณแม่ทามือก็ได้นะคะ เขียนคำว่าฝน แต่คุณครูเห็นแล้วเด็กๆเขียนได้วันก่อนคุณเด็กๆถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะลูก อย่าลืมตรงนี้เขียนอะไรคะ ตรงนี้เขียนชื่อ เขียนนามสกุล ตรงนี้เขียน สัญลักษณ์ เมื่อเด็กๆคุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะวาดนะคะ จะวาดได้แน่เลย เมื่อเด็กๆวาดเสร็จเด็กๆอย่าลืมนะคะลูก ให้คุณพ่อให้คุณแม่ถ่ายภาพก้อนเมฆ ถ่ายภาพฝนตกที่เด็กๆวาด ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะรอชมผลงานเด็กๆในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อน เจอกันคลิปใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ